กลายเป็นประเด็นร้อนในโลกออนไลน์ชาวเน็ตออกมาวิพากษ์วิจารณ์ยับสำหรับนักร้องชื่อดังโดมปกรณ์ลัมหลังมีชื่อของเพจของโดมปกรณ์ลัมไปคอมเมนต์ใต้ภาพของจินนี่ลูกสาวคุณหญิงหน่อยสุดารัตน์ในเพจของดิววีรวัฒน์ด้วยถ้อยคำรุนแรงและส่อไปในทางที่ไม่เหมาะสมคุกคามทางเพศ ต่อมาทางด้านโดมทนกระแสไม่ไหวได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านโลกโซเชียลส่วนตัวโพสต์ข้อความชี้แจงว่าสำหรับที่คอมเมนต์ผมในเพจคุณดิวผมไม่ได้โพสต์นะครับแต่อยากขอโทษต้องหาตัวก่อนว่าใครโพสต์แต่ชาวเน็ตบางกลุ่มก็ไม่เชื่อเลยเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวค่ะล่าสุดทางด้านโดมปกรณ์ลัมก็ได้ออกมาอัดคลิปชี้แจงยอมรับว่าเป็นคนคอมเมนต์เอง
สวัสดีทุกคนนะครับอันดับแรกเองผมอยากจะชี้แจงเรื่องที่โพสต์นะครับ ก็อยากจะขอโทษก่อนเลยนะครับหลังจากไปไล่เลียงไทม์ไลน์โทรหาแอดมินนะครับซึ่งผมมีอยู่7คนนะครับก็ ทราบเรื่องมาแล้วว่าจริงๆแล้วอ่ะ น่าจะเป็นผมเองนะครับเพราะว่าเมื่อคืนก็มีการกินเลี้ยงปีใหม่กันแล้วก็ ผมเนี่ย ไม่ทราบเลยว่าน้องผู้หญิงในรูปเนี่ยเป็นใคร และบวกกับผมกับทางดิวเนี่ยเราจะโพสต์นะครับแซวกันเรื่องภาพที่ทางพี่ดิวแกโพสต์เรื่องเกี่ยวกับสาวๆแกก็จะชอบโพสต์รูปสาวๆแบบนี้ใช่ไหมครับ ซึ่งผมก็ไปโพสต์ในรูปนั้นแต่อาจจะใช้ถ้อยคำที่ผมว่าไม่ได้เลยไม่เหมาะสมเลยก็อาจจะเพราะเรา กึ่มๆแล้วด้วยอย่างเงี้ยครับพอตื่นมามารู้ก็ไม่คิดเลยว่าเป็นตัวเองเพราะว่าหนึ่งผม เป็นคนให้เกียรติผู้หญิงนะครับแล้วก็ ไม่เคยโพสต์ในมุมแบบหยาบคายอะไรถึงขนาดนี้แต่ด้วยตัวเองก็อย่างที่บอกว่าแซวกับคุณดิวอยู่ตลอดอยู่แล้วนะกับพี่ดิวนะครับเพราะถ้าเกิดใครตามเพจดิวเนี่ยก็จะทราบว่าเขาจะมีการลงรูป ของ ผู้หญิงในทำนองแบบนี้ซึ่งเราก็คิดว่ามันเป็นแค่อีกหนึ่งรูปที่เขาโพสต์และเข้าไปแซว แต่พอตอนหลังมารู้ความจริงเนี่ยโอ้โหรู้สึก ตกใจมากนะครับแล้วก็ต้องขอโทษจากใจจริงเลยนะครับอยากให้ทุกคนเนี่ย อย่าไปดึงผมไปเกี่ยวกับการเมืองหรืออะไรเลยเพราะว่า ผมไม่ได้สนใจเรื่องนี้เลยนะครับผมเป็น นักร้องนะครับเป็นศิลปินคนทำงานวงการบันเทิงมันคือคนละเรื่องเลยมันเลยทำให้ผมเนี่ยไม่รู้ว่า น้องผู้หญิงท่านนี้เขาคือใครนะครับ ก็อยากจะใช้คลิปนี้นะครับชี้แจงให้ทุกคนเข้าใจด้วยนะครับก็ น่าจะเคลียร์นะครับ ส่วนทางผมเดี๋ยวจะให้ทีมงานนะครับมาติดต่อนะครับไปทาง คุณหญิงนะครับและอยากจะขอโทษแกด้วยนะครับที่เกิดความผิดพลาดแบบนี้ ครับผม
ซึ่งงานนี้ก็มีชาวเน็ตจำนวนมากเข้าแสดงความคิดเห็นและดราม่ากันอย่างต่อเนื่อง